วันนี้เวลา 7:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานสวภาสภากาชาดไทยเขตปทุมวัน โอกาสนี้ทรงวางผู้พานพุ่มถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทย ครบ 130 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2436 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ อีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นสภาชนนีสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสภานายิกา ในปี 2449 สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามได้เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยามและในปี 2482 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทยจนถึงปัจจุบัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อและเข็มกลัดที่ระลึกเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปีผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดภาพนิทรรศการ 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 66 พรรษาสภานายิกาสภากาชาดไทย ในการนี้ทรงวาดภาพบนผืนผ้าประกอบคำอำนวยพรพร้อมทั้งทรงลงพระนามาภิไธยเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกระหว่างสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะข้าราชการพร้อมด้วยกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา เวลา 14:44 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานสถาปนิก 66 โดย 5 องค์กรวิชาชีพ ได้แก่ สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย สมาคมภูมิสถาปนิกแห่งประเทศไทย สมาคมสถาปนิกผังเมืองไทย และสภาสถาปนิก ร่วมกันเผยแพร่องค์ความรู้ ด้านวิชาการและวิชาชีพสถาปัตยกรรม ที่จะสะท้อนให้เกิดเนื้อหาในหลากหลายมิติ เสริมแนวทางใหม่เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อ และมองเป็นภาพรวมของวิชาชีพ ประกอบกับภายหลังจากที่โลกได้เผชิญกับวิกฤตโควิด-19 ได้มีการพัฒนาฟื้นฟูกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และทำให้วิถีชีวิตของผู้คนปรับเปลี่ยนไป จึงจัดงานภายใต้แนวคิดตำถาด Time of Togetherness เนื่องจากเห็นถึงความสำคัญของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสังคมไทยอย่างอาหาร ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคนไทย ที่ชอบการพบปะสังสรรค์และนิยมรับประทานอาหารร่วมกัน โดยอาหารที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกคือส้มตำ การจัดงานครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนตำถาดที่ได้รวบรวมสิ่งต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน ซึ่งแสดงให้เห็นการรวมตัวกันเพื่อผลักดันให้เกิดผลสำเร็จ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือ Human Library เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการสถาปัตยกรรม หรือผู้ที่มีชื่อเสียงในทุกสาขาอาชีพ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ ผ่านเรื่องราวความรู้ทางวิชาชีพสถาปัตยกรรม และการออกแบบในลักษณะของการนั่งสนทนาเป็นกลุ่มเล็กๆ รวมทั้งการจัดกิจกรรมและนิทรรศการจากสมาคมวิชาชีพต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้ทางด้านสถาปัตยกรรม แก่นิสิตนักศึกษา สถาปนิกรุ่นใหม่ และผู้ที่สนใจ รวมถึงการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้